สวัสดีครับ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม ครับ วันนี้ผมมากับคุณกฤษณาวันทองเลขาของท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ผมได้รับเชิญจากท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านสสสิงหพลดีนาง วันพรุ่งนี้เปิดประเด็นใหญ่ให้กับพี่น้องชาวขอนแก่นธนาคารน้ำใต้ดิน ผมมาที่นี่ครั้งแรกเดือนมีนาคม
ค่ะ
ครับ บนความแห้งแล้งจริงๆ ผมบอกว่าภูผาม่านไม่แห้งแล้งหรอกวันนี้ผมให้คุณกฤษณาว่ากล้าฟันธงผมฟันธงว่ายังไงนะ เล่าให้พี่พี่น้องฟังก่อน
ในบริเวณนะคะบริเวณที่วันนี้ที่มายืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลนาหนองทุ่มนะคะส่วนโซนตอนบนก็จะเป็นตำบลห้วยม่วงนะคะเป็นพื้นที่ดำเนินการของอ่างเอานาหนองทุ่มเนาะหนองทุ่มนะคะจากข้างล่างลงไปนะอาจารย์ว่าถ้านะคะถ้าเราขุดเราก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะโซนฝั่งทางนี้ไปนะคะก็จะเป็นตำบลนาหนองทุ่มหนองเขียดโนนหันโนนสะอาดด้านล่าง
อ่า เอา เดี๋ยวอย่าพึ่งเอาอย่างนี้คุณผมบอกให้ว่าให้คุณขุดเลยขุดแล้วมันจะมีน้ำขุดวันที่เท่าไหร่
วันแรกนะคะที่อาจารย์แนะนำค่ะที่แนะนำให้ขุดว่าขุดเลยจะเจอน้ำเลยก็เป็นดั่งอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆนะคะ
เออ ใช่สิ
พอ
ผมต้องการคำนี้ไง
วางแมคโครวางแมคโครเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์น้ำเต็มนะคะน้ำเต็มตรงนี้
เดือนไหน
เราได้เดือนเดือนที่ผ่านมากรา
เดือนกรกฎาคมฝนมาหรือยังอาจจะมากับปิกระปอย
มากระปิดกระปอยกระปิดกระปอย
ฝนมาขณะนี้นะอ่างหลายอ่างยังแห้งสระหลายสระยังแห้งแต่ที่นี่น้ำจะล้นถ้าผมเทียบอันนั้นคันนะครับเป็น
ค่ะคันคันคันเดิมคันเดิม
มันเป็นคัน มันเป็นคันเดิมของสวนมะขามมันจะท่วมไร่อ้อยนะนี่น้ำสูงกว่าระดับไร่อ้อยมุมนี้สวยมากเอาอย่างนี้คุณอย่าปล่อยให้พี่น้องชาวภูผาม่านเสียโอกาสสิคุณเป็นหนังหน้าไฟคนแรกที่ผมบอกว่าคุณต้องทำให้พี่น้องดูมุมนี้บ้านอะไร
ค่ะใช่ ห้วยม่วงโนนสะอาด
ไล่ไปอีกไล่ไปอีกนี้
ห้วยม่วงโนนสะอาดก็ขึ้นเป็นตำบลห้วยม่วงผาน้ำทิพย์นะคะห้วยขาห้วยซ้อทรัพย์สมบูรณ์นะคะฝั่งทางนี้
พี่น้องห้วยม่วง
ค่ะตำบลห้วย
อะไรอีกครับชาวห้วยม่วงอะไรอีก
ค่ะ ทางเก้าหมู่บ้าน
ห้วยม่วงเก้าหมู่บ้านอย่าปล่อยให้เสียโอกาสมาที่สวนคุณกฤษณาวันทองคุณไม่ผิดหวังด้านนี้ตำบลอะไรไล่ไปเลย
ด้านนี้ก็จะเป็นตำบลนาหนองทุ่มโนน
นาหนองทุ่ม
โนนสะอาดหนองเขียดโนนหัน
โนนสะอาด หนองเขียดโนนหัน
ค่ะใช่เป็นเขตรอยต่อต่อไปก็จะติด
ขุดอย่างนี้ขุดอย่างนี้ขุดอย่างนี้เพื่อเติมน้ำลงในดินน้ำไหลเข้านิดหน่อยครับน้ำเข้าทางทิศเหนือมวลน้ำมหาศาลเราจะต้องเก็บซับเอาไว้เก็บเอาไว้ซับเอาไว้เก็บเอาไว้ซับเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อเราจะเติมน้ำให้กับลำเชิญให้ลำเชิญไม่แห้งต้นลำเชิญนะครับนี่ถ้าลำเชิญไม่แห้งลำเชิญก็จะปล่อยน้ำที่สะอาดอย่างนี้ให้กับแม่น้ำชีวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษณา
ค่ะ
ขอบคุณท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ให้เงินมาหนึ่งแสนบาท
ตัวนี้ท่านช่วยอนุเคราะห์นะคะ
หนึ่งแสนบาทครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คุณมีสระเก่าให้คุณกฤษณาไปเยี่ยมคุณ
ค่ะ
แชร์ตำแหน่งมา
ค่ะ
ผมจะฟันธงว่าอย่าปล่อยให้เสียโอกาส คุณกฤษณามีอะไรจะพูดไหมเชิญครับ
ก็นะคะจากที่ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ท่านอาจารย์โกวิทเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะ ต้องก้นอันดับแรกก็ต้องขอนำเกริ่นก่อนนะคะอาจารย์ เพราะว่าท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เนี่ยท่านเล็งเห็นความเดือดร้อนความจำเป็นของพี่น้องประชาชนมาก
ครับ
ท่านใส่ใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินตั้งแต่เรายังไม่รู้เลย ครั้งแรกท่านสั่งให้ไปดูงานที่อุบลนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่กำแพงเพชรนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็มีคำสั่งด่วนเลยนะคะ บอกให้ไปไปเวิร์กช็อปนะคะ
ไปก็งงมาแหละครับ
กับอาจารย์ ใช่ค่ะ
แล้วผมก็ต้องมา
ค่ะ ใช่นะคะไปเวิร์กช็อปกับอาจารย์พอวันนั้นมาปุ๊บก็มาดูพื้นที่จริงนะคะ
มาบรรยาย โอเค อืม
แล้วอาจารย์ก็สั่งให้ลงมือทำเลย นายท่านก็เมตตาให้งบประมาณส่วนตัว สั่งให้ลงมือทำในตอนนั้นเลย แล้วเราไปดูตำบลเมืองม่วง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มีหลายจุดครับ เราจะตามไปดูตามนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับคุณกฤษณาวันทอง
ค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เอ่อเป็นผู้ที่บุกเบิก พื้นที่หลายพื้นที่ในเขตภูผาม่าน นะครับ เป็นผู้ที่ท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์มอบหมายภาระหน้าที่ให้มาทำ ผมมาที่นี่ประมาณ สิบสี่สิบห้า มีนาคม เพราะว่าออกจากมาออกจากวัดป่าสุขใจมาวันที่
ค่ะ
สิบสาม พื้นที่ตรงนี้โจทย์ของผมมีอยู่ว่าท่านสมศักดิ์บอกว่าผมต้องการขุดแล้วเจอน้ำขุดแล้วมีน้ำทำให้พี่น้องชาวภูผาม่านมีน้ำอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นก็เลยก็ต้องศึกษาบริบทพอสมควรก่อนมา แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกับธรรมชาติดั้งเดิมที่เคยมีมาก่อน แล้วก็มาสรุปตรงที่เราคุยกันอยู่ที่อบตมั้งว่ามีน้ำทิพย์แต่มันแห้งมุมนั้นแหละครับ มาถ่ายคลิปอยู่มุมนั้น ก็บอกว่าแห้งมันฟื้นได้นะครับ ก็เลยมาจุดนี้แหละกกทูบเต็มไปหมดเลยกกทูบเต็มไปหมดเลยครับ
เต็มเต็มหมดแล้วค่ะ ไม่ไม่เห็นน้ำ
ผมก็บอกอย่างนั้นว่ารถนี่น่าจะลงไม่ได้ต้องใช้บูมยาวใช้อะไร
ใช้แมคโคร
ใช้ไมโครบูมยาวหรือบูมสั้น
บูมสั้นค่ะลงลุยเลยค่ะลุยเลย
บูมสั้นถือว่าเขาเก่งมาก ถือว่าเขาเก่งมาก ดูน้ำผุดครับ ดูน้ำผุดครับกล้องพยายามซูมให้หน่อยซูมให้หน่อยครับ ซึ่งภาคใต้จังหวัดตรังเรียกว่าพังเหย
ใสๆ
อย่าคิดว่าจะมีแต่จังหวัดตรัง ภูผาม่านขอนแก่นก็มีพังเหย มีน้ำผุดตลอดเวลา ณวันนี้ผมบอกว่ามันผุดระดับไหนเดี๋ยวจะให้ไปดู ผมอยากให้ยกขอบที่สูงขึ้น เอาท่อ พี วี ซี
พี วี ซี
วางเอาไว้ให้พี่น้องเอาน้ำเข้านาต่อเข้าไปนู่นแหละ เอาเข้านาแปลงไหน นะครับ ยกระดับนี้น้ำก็อยู่ระดับนี้ อย่าลืมว่าเทียบกับภูเขา น้ำจากเชิงเขา น้ำจากภูเขา เข้าใจยังครับดังนั้นไอ้เจ้าน้ำสูบน้ำนี้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
โดยพลังของธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเรารู้หลักการ เรารู้วิธีการ เรารู้ตำแหน่ง ท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านเป็นห่วงพี่น้องชาวขอนแก่นอย่างยิ่งเลย อยากจะสร้างตัวนี้ให้เป็นโมเดล ท่านบอกว่าผมก็ไม่มีตังค์นะอาจารย์ ที่ผ่านมาท่านลงทุนไปเยอะมากนะ ไม่บอกว่ากี่หมื่นกี่แสน เพราะเยอะมากเพราะว่าหลายจุดคุณกฤษณามาทางนี้
หลายแสนเลยค่ะ
น้ำร่องนี้นะ ที่มันผุดเป็นสายน้ำมรกตที่ผมบอกว่าสายน้ำนี้คือสายน้ำมรกตประมาณ สิบ กิโลนี่เราจะต้องทำให้มันเป็นแลนด์มาร์คกล้องกล้องไปฝั่งโน้นเรามาแผนฝั่งนี้นะนะครับ
ลงไปด้านล่าง
น้ำสายนี้นะครับเป็นน้ำผุดตลอดสาย เพราะมีขุนเขาอยู่ทางด้านทิศเหนือ ถูกบังคับให้เกิดน้ำทิพย์นี่เรียกว่าน้ำทิพย์แล้วเกิดร่องน้ำยาวประมาณ สิบ กิโล ท่านบอกว่าให้พวกเราช่วยกัน เพราะถ้ารอภาครัฐก็ไม่ทราบว่าเมื่อใดเมื่อไหร่ ท่านบอกว่าเราจะต้องบูรณะร่วมกัน อย่างน้อยๆให้ทำความสะอาด ให้มีน้ำใสมรกตเอากล้องตามมานะครับพักไว้นิดนึงแล้วมาดูว่าปริมาณน้ำผุดมันผุดต่อนาทีเท่าไหร่นะครับ นี่คือปริมาณน้ำผุดนะครับ ไม่ใช่ผุดจุดเดียวนะครับ ผุดจุดนู้นนี่จุดที่หนึ่งที่ปล่อยเข้านาเป็นน้ำสะอาด เป็นพลังสะอาดจากธรรมชาติ เป็นน้ำใต้ดินจากธรรมชาติจากเขาทางด้านนี้ ผมถึงบอกว่าถ้าเรายกขอบนี้ขึ้น
ให้สูงขึ้น
สูงขึ้น แล้วเราค่อยต่อประปาไปให้ชาวบ้านนี่ยิงให้ชาวชาวบ้านนี่ดีกว่าให้น้ำไหลทิ้งไง เพราะให้เราอันนี้จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกล้องกล้องตามมาอีกนะครับ ซึ่งเป็นท่อขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกสิบ เซนหรือ แปดสิบ เซนนะครับ ดูนะครับ อันนี้น้ำตรงนี้ไปไหนครับ คุณกฤษณา
ลงไปทาน้ำมรกตฝั่งด้านล่าง
ลง ลงไปลงห้วยเลยปล่อยลงห้วย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำมรกตที่ผุดจากใต้ดินปล่อยลงห้วย นี่สิครับว่าทำอย่างไรเราจะเก็บมวลน้ำเหล่านี้ให้สูงขึ้น แล้วให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวไร่ชาวนา แล้วเอาพลังงานเหล่านี้โยกไปหาชาวบ้านโยกไปหาชาวบ้านให้มันสูงขึ้นแล้ว ไม่ต้องใช้พลังงานใดๆเลย เรื่องนี้น่าติดตามครับพี่น้องชาวขอนแก่นจะต้องร่วมมือกัน สร้างร่องน้ำมรกตสายนี้ช่วยกันนะครับ จะคอยฟังข่าวว่าท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ท่านจะดำเนินการอย่างไร สวัสดีครับ